สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็อยู่กับพวกเราช่อง Champ Rider นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับชุดน้ำยาล้างโซ่นะครับที่ผมทำการสั่งซื้อมาจาก TikTok นะครับเซตนี้ 3 ชิ้นในราคา 150 บาทครับซึ่งเป็นราคาที่ถูกมากนะครับทุกคน นี่ครับร้านที่ผมสั่งซื้อมานะครับก็คือร้านนี้เลยนะครับจาก TikTok นะ นี่ครับเซตที่ได้มาก็จะเป็นแบบนี้นะครับมี 3 อย่างนะมีน้ำยาแล้วก็ตัวเคลือบแล้วก็แปรง ขัดโซ่นะครับ นี่ครับประมาณนี้เดี๋ยวส่วนลิงก์ร้านนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้ในใต้คลิปนี้นะครับ ตัวนี้ผมก็สั่งซื้อมานะ150 บาทฟรีค่าจัดส่งนะครับใน TikTok นะครับ ใครชอบก็ลองไปหาซื้อกันได้นะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า สินค้าของเขามีอะไรบ้างนะครับ ตัวแรกนะครับทุกคนก็จะเป็นตัวนี้ครับ น้ำยาล้างโซ่ครับเป็นขวดน้ำยาสีเหลืองๆแบบนี้ครับ ยี่ห้ออะไรอะ Super Chain Cleaning นะครับ Super Chain Cleaner เป็นแบบนี้นะครับมีหัวสเปรย์มาให้นะครับ อีกตัวหนึ่ง มีน้ำยาเคลือบโซ่ครับผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นแบบไหนนะ จะเห็นข้างกระป๋องเขาเขียนบอกว่าเป็นจาระบีขาวนะครับ ก็ขวดเล็กๆนะพกพาไปออกทริปได้นะทุกคน มาอีกชิ้นหนึ่งก็เป็นนี่ครับแปรงนะครับแปรงขัดโซ่ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มล้างกันเลยครับทุกคน โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มใช้งานกันเลยนะครับเราก็เริ่มจากใช้น้ำยาตัวนี้ครับตัวสีเหลืองๆเนี่ย แบรนด์เขาก็อ่านว่าอะไร Super Chain Cleaner นะครับก็เป็นน้ำยาขวดสีเหลืองๆแบบนี้นะครับ ทำการฉีดเข้าไปเลยครับในโซ่ของเรานะเดี๋ยวลองใช้กันดูนะครับทุกคนว่ามันเป็นยังไงนะผมก็เพิ่งเคยใช้เหมือนกันนะครับตัวนี้ ไม่แน่ใจว่าจะใช้ดีขนาดไหนนะ ในราคา150 บาทครับลองกันดูครับทุกคน ฉีดให้ทั่วๆฉีดไปเลยครับตามซอกซอยของล้อเรานะครับเนี่ยพวกขี้ฝุ่นฉีดเลย เห็นเขาโฆษณาบอกมันไม่กัดโอลิงนะทุกคนตัวนี้ แต่เราก็อย่าฉีดไว้ทิ้งไว้นานนะครับฉีดไว้สักพักหนึ่งแล้วก็ล้างออกได้นะ อ้าวทุกคนผมเพิ่งมาเห็นที่หลังนะว่าเขาให้ฉีดน้ำลงโซ่ก่อนนะแล้วเราค่อยมาฉีดน้ำยานะครับแต่ผมฉีดน้ำยาไปก่อนเลยอ่ะคงไม่เป็นไรหรอกมั้งลืมอ่านวิธีการใช้งานนะทุกคน <laughs> ไม่เป็นไรครับเรามาถูกันเลยครับ กลิ่นของน้ำยาตัวนี้ก็ไม่ค่อยแรงมากนะครับ ถือว่าโอเคอยู่นะมันไม่ฉุนมากใช้แปรงครับที่เขาแถมมาให้นะครับ ขัดล้างครับ โอเคขัดล้างเสร็จเรียบร้อยครับทุกคนก็เดี๋ยวเราจะมาเอาน้ำฉีดล้างกันดูนะครับว่าจะออกหรือเปล่านะครับทุกคน นะครับทุกคนเรามาฉีดน้ำล้างก่อนครับรอบแรกนะครับทุกคน ก็ออกอยู่แล้วทุกคน สังเกตดู ว่าเป็นยังไงนะ ค่าสิ่งสกปรกจระบงจระบีก็ออกดีอยู่ครับทุกคน อาจจะต้องซ้ำอีกสักรอบเนาะยังมีคราบเล็กๆน้อยๆอยู่ โอเคเดี๋ยวล้างรอบแรกครับเดี๋ยวเรามาซ้ำรอบสองนะ พวกโซ่สเตอร์ก็นะครับใช้แปรงด้ามแปรงตัวนี้นะครับ ขัดล้างเลยตามซอกตามมุม ต่างๆนะครับที่อยู่ในตรงโซ่สเตอร์เราเนี่ยขัดออกให้หมดครับ มาเดี๋ยวเรามาซ้ำรอบ2กันอีกดีกว่านี่ครับรอบ2ครับ ฉีดเข้าไปเลยครับ อีกสักรอบหนึ่งเพื่อความใสสะอาด โอเคอยู่นะครับ150 บาท มีอยู่3อย่างจะใช้แป๊บเดียวก็ <laughs> ยุบไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เมื่อกี้จากดำๆเนาะพอมาถึงตรงนี้ก็ ขาวแล้ว โอเคก็ดูดีนะครับคนขาวสะอาดแล้วทีนี้เดี๋ยวเราก็เป่าให้มันแห้งนะครับแล้วเราก็เอาตัวจระบีขาวที่เขาแถมมาให้นะครับทุกคนเอามาเคลือบตัวนี้นะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวผมจะล้างรถคันนี้ไปด้วยนะครับโอ้ทุกคนตอนนี้รถผมเลอะมากเลยครับทุกคนดูสิ ใต้ท้อง undertail เนี่ยโอ้โหขี้โคลนที่หินดินทรายเพียบเลยครับ รอบล่าสุดไปออกคลิปที่ภูทับเบิกมาครับยังไม่ได้ล้างเลยนะครับก็จะถือโอกาสนี้ครับล้างรถไปด้วยเลยในตัวนะครับ โอเคผมขอตัวล้างรถก่อนนะครับเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวผมมาเป่าให้แห้งนะเราก็เอาสเปรย์จระบีขาวที่เขาแถมมาให้นะครับเคลือบดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับล้างรถกันครับทุกคนเลอะมาก <laughs> โอเคครับทุกคนในขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะเป็นการเคลือบโซ่นะครับหลังจากที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ใช้น้ำยาตัวนี้ครับเป็นสเปรย์จระบีขาวนะครับที่อยู่ในเซ็ตของเขานะครับนี่ครับเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เขย่าก่อนใช้นะครับทุกคน ซึ่งก่อนการเคลือบนะครับผมก็เอารถออกไปขับรถเล่นแล้วนะครับแล้วก็เช็ดทำความสะอาดโซ่ให้แห้งนะครับทุกคนแล้วเราก็มาทำการเคลือบเลยนะครับในส่วนวิธีการเคลือบนะครับก็ใช้สเปรย์จระบีขาวที่เขาแถมมาให้ครับตัวนี้นะครับทุกคนฉีดเข้าไปตามร่องข้อต่อครับตรงที่เป็น O-ring นะครับทุกคนเคลือบเข้าไปครับทำแบบนี้ครับไปเรื่อยๆครับจนถึงข้อสุดท้ายเลยนะครับทำไปเรื่อยๆครับทีละข้อนี่ครับทุกคนเราก็ฉีดเข้าไปครับตามข้อต่อโซ่ของเรานะครับ ให้มันซึมเข้าไปในช่อง O-ring ของเรานะครับทุกคน ค่อยๆหยอดครับใจเย็นครับหยอดไปเรื่อยๆครับจนครบข้อสุดท้ายนะครับ โอเคทุกคนตอนนี้ก็ฉีดถึงข้อต่อข้อสุดท้ายแล้วนะครับ นี่ครับก็เป็นจระบีสีขาวๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูใกล้ๆนะครับทุกคน นี่นะครับพอฉีดปั๊บหน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เป็นคราบจระบีขาวๆนะครับเคลือบโซ่ของเราไว้นะครับ อันนี้เราเคลือบด้านนอกแล้วเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเคลือบด้านในกันครับทุกคน เอ๊ะ <laughs> เหมือนจะหมดไวหน่อยหรือเปล่า กระป๋องเบาเลยเมื่อกี้หนักๆนะพอเคลือบไปรอบหนึ่งนี่เบานะ มันเหมือนกับเป็นกระป๋องพกพาไปมากกว่านะผมว่านะปริมาณค่อนข้างที่จะน้อยนิดนึงนะครับ โอเคก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับการล้างเคลือบโซ่นะครับสำหรับชุดล้างเคลือบโซ่ที่ผมสั่งจาก TikTok นะครับเดี๋ยวผมมาสรุปให้ฟังนะครับว่าเป็นยังไงนะครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยนะครับว่าชุดน้ำยาล้างโซ่ตัวนี้นะครับใช้ดีไหมนะครับหลังจากที่ผมได้ทดลองใช้ไปเมื่อสักครู่นี้นะครับตามขั้นตอนที่เห็นไปในคลิปนี้เลยนะครับขั้นตอนก็ใช้น้ำยาตัวนี้ครับล้างเข้าไปก่อนนะผมใช้ตัวนี้ล้าง2รอบนะครับล้าง2รอบแล้วก็ใช้แปรงตัวนี้ครับขัดโซ่นะครับทุกคนพอขัดเสร็จปุ๊บเช็ดให้แห้งครับเป่าให้แห้งแล้วก็เอารถออกไปขับรถเล่นนะครับสักรอบ2รอบครับรอบหมู่บ้านนะครับเสร็จแล้วก็มาเช็ดอีกทีนึงนะครับแล้วก็ใช้น้ำยาตัวนี้นะครับเป็นตัวเคลือบนะครับ ตัวนี้เนื้อของเขาเป็นจาระบีขาวนะครับเคลือบเสร็จแล้วก็จะเป็นขาวๆแบบนี้เลยติดโซ่เราแบบนี้นะ นี่เลยนะครับ ในส่วนตัวผมมองว่าคุ้มนะครับสำหรับน้ำยาล้างโซ่ตัวนี้นะ สั่งมาจากใน TikTok นะครับไม่มีค่าส่งด้วยครับ150 บาทนะครับเดี๋ยวส่วนลิงก์การสั่งซื้อนะครับเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ในใต้คลิปนี้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับมาทดลองนะครับใช้น้ำยาล้างโซ่ ชุด150 บาทนะครับที่สั่งมาจาก TikTok นะครับให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผมก็หวังว่านะครับทุกคนจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับใครที่กำลังหาข้อมูลนะครับชุดน้ำยาล้างโซ่ในราคาที่ประหยัดนะครับประหยัดงบประมาณของเรานะครับในเซ็ตละ150 บาทนะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe ครับกดติดตามพวกเราไว้นะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเรานะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ